สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพบกับเราสองคนค่ะ ใบเตยค่ะ
จูนจูนค่ะ
ค่ะเราสองคนนะคะเป็นที่ปรึกษาของโครงการ Lavillaposh อยุธยาค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะจะมาพูดถึงเกี่ยวกับมาตรการการรักษาความปลอดภัยนะคะของโควิด สิบเก้า ภายในโครงการลาวิลล่าพอชอยุธยาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะน้องจูนในช่วงโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้ที่ผ่านมา
ค่ะก็เริ่มจากการป้องกันของเราเลยนะคะตั้งแต่เข้ามานะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีจุดคัดกรองตั้งแต่หน้าป้อมยามเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วจนลูกค้าเข้ามาถึงหน้าออฟฟิศของเรา
ค่ะ
เราก็จะมีให้ลูกค้าสแกนไทยชนะนะคะ แล้วก็เข้าไปก็จะมีจุดคัดกรองอุณหภูมิให้อีกรอบหนึ่ง
อืม ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเราก็มีเจลแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อให้คุณลูกค้าด้วยค่ะตรงนี้
โอ้ อ๋อค่ะแล้วก็อยากเพิ่มเติมนะคะจะเป็นในส่วนของที่ว่าไม่ว่าการบริการของลูกค้านะคะจะเป็นในส่วนของพื้นที่นั่งของลูกค้าหรือจะเป็นระยะห่างอะไรก็แล้วแต่นะคะส่วนมากเลยเราก็จะเข้มงวดในการพ่นแล้วก็ฆ่าเชื้อทุกๆหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ในตัวของที่ปรึกษาฝ่ายขายเราเราก็มีมาตรการการป้องกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นใส่แมสเราก็จะใส่แมส
ค่ะ ค่ะ
เอ็น เก้าห้า นะคะ
ค่ะ
อย่างที่คุณหมอใช้เลยนะคะ
โอ้เป็นตัวนี้เนาะน้องจูนที่เราใส่กัน
ใช่ค่ะ คือป้องกันอย่างดีมากเลยค่ะตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเรายังมีเป็นเอ่อแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อที่พกติดตัวไว้ตลอดเวลาเลยค่ะพี่เตยตัวนี้
อืม ค่ะจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ คือเราจะต้องฉีดไว้ทุกเวลาไม่ว่าจะขึ้นรถ
อื ม
หรือว่าไปดูบ้านตัวอย่าง หรือว่าพาลูกค้าไปชมบ้านนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เราก็เป็นการ safety ตัวเองเลยค่ะ
ค่ะเตยกับจูนจูนนะคะอยากเรียนเชิญคุณลูกค้าค่ะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการลาวิลล่าพอร์ตอยุธยาด้วยกันนะคะ
ค่ะ แล้วก็จูนขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ
ได้เลยค่ะ ค่ะ
คุณลูกค้าสามารถลงทะเบียนนะคะ แจ้งชื่อและเบอร์โทรนะคะ สามารถนัดเวลากับทางแอดมินได้เลยค่ะ ตรงนี้
อื มได้เลยค่ะในส่วนของวันนี้นะคะเราสองคนก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะรีบๆมากันนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ รีบมากันนะคะ